ในโลกอนาคตอันใกล้อากาศก็ไม่ดีฝนก็ตกลงมาเป็นพิษใช้ชีวิตยังยากเลยเรื่องหาผัวหาเมียและไม่ต้องพูดถึงเหล่ามนุษย์ถูกบังคับให้อาศัยอยู่ในห้องเล็กๆใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแล้วก็เปลี่ยวเหงาแต่หนทางที่จะออกจากห้องเล็กๆนั้นได้ก็คือตามหาใครสักคนหนึ่งแล้วก็แต่งงานกันสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Future Date เรื่องราวของอนาคตอันใกล้ที่ผู้คนไม่สามารถออกจากบ้านได้และพวกเขาจะหาแฟนได้ยังไงถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาหนังก็จะบอกให้เรารู้ว่าอนาคตที่อยู่ไม่ไกลนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมอย่างกระตกนรกอากาศด้านนอกเป็นพิษไม่สามารถหายใจได้แถมฝนยังตกลงมาเป็นกรดละโดนเนื้อมีหวั่นผุพองเป็นหนองผู้คนถูกบังคับให้อาศัยอยู่ในห้องเล็กๆใช้ชีวิตอยู่ลำพังอย่างโดดเดี่ยวและนี่ก็คือพระเอกของเราไอ้หนุ่มหน้าตี๋คนนี้เขามีชื่อว่าไอ้บักลายเขาอาศัยอยู่ที่เมือง แอล เอ ที่สภาพด้านนอกตอนนี้นั้นร้อนอย่างกับนรกพวกเขาจึงต้องมองวิวผ่านหน้าต่างปลอมๆเพื่อให้ลืมความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันและแน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถออกนอกบ้านได้ไอ้หนุ่มลายก็นั่งเล่นเกมแดกไก่ทอดสำเร็จรูปไปวันๆแต่ความเหงาก็ยังอยู่ในทุกยุคทุกสมัยโชคดีที่ยุคนี้เขามีแอปหาคู่ที่ชื่อว่า Connector ไอ้หนุ่มลายก็ปัดซ้ายปัดขวาหาเมียของมันไปอีกด้านหนึ่งเราก็จะพบกับสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าลีอาทำงานอยู่ในบริษัทซอฟต์แวร์ชื่อดังที่ดูเหมือนตำแหน่งของเธอนั้นตอนนี้จะโดนกดขี่จากไอหัวหน้าอีกอย่างที่ลีอาชอบนั้นก็คือการปลูกต้นไม้คอยรดน้ำไม่ให้ขาดและเธอรักมันเหมือนลูกความใฝ่ฝันของเธอนั้นก็คือการย้ายไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่กลับมาที่ไอ้หนุ่มลายของเราบ้างความฝันของเขานั้นก็คือการอยากมีแฟนอยากมีความสัมพันธ์วันนี้ก็มีโอกาสได้ match กับสาวคนหนึ่งแล้วก็ได้พูดคุยกับเธอคุยไปแป๊บเดียวก็อยากจะขอเธอเป็นแฟนซะแล้วอีสาวก็กลัวนี่มึงไปหื่นมาจากไหนและแน่นอนไอ้หนุ่มลายก็ต้องผิดหวังอีกตามเคยแต่แล้วตอนนั้นหนุ่มลายก็เห็นประกาศโฆษณาเป็นการแข่งขันของแอป Connector ที่จะจับคู่หญิงชายที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อมาลองอยู่ร่วมกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์แถมคู่ที่ชนะยังจะได้แต่งงานกันแล้วก็จะได้บ้านเป็นรางวัลแน่นอนว่าไอ้บักลายก็ไม่รอช้าส่งคลิปเข้าไปสมัครทันทีทางด้านสาวลีอาก็สมัครการแข่งขันนี้เหมือนกันแต่เป้าหมายของเธอไม่ใช่ความสัมพันธ์แต่คือเธออยากได้บ้านและดูเหมือนในที่สุดทั้งคู่ก็จะได้รับคัดเลือกให้อยู่ร่วมกันวันรุ่งขึ้นบริษัทก็ส่งกระสวยมาที่หน้าห้องให้ทั้งคู่ขึ้นไปนั่งแล้วก็รัดเข็มขัดจากนั้นกระสวยก็ถูกยิงออกไปแล้วหุ่นก็มารับทั้งคู่ถูกนำตัวส่งมาที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อจะลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไอ้หนุ่มลายได้เจอเธอก็แนะนำตัวแล้วก็ยื่นมือออกจะไป shake hand แต่สาวลีอาก็บอกมึงยื่นมือออกมาทำไมลายก็บอกว่าแบบนี้เขาเรียก shake hand ละคนสมัยก่อนเขาทำกันลีอาก็บอกไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยเธอก็ยื่นมือไปจับมือของเขาและดูเหมือนนั่นจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่ทั้งคู่ได้สัมผัสตัวคนทั้งคู่ก็มีความรู้สึกแปลกๆเสียวแป๊บแต่แล้วตอนนั้นไอ้ดารัสก็มาขัดจังหวะมันเป็นคนของบริษัท Connector ที่จะดูแลให้ทั้งคู่ สามารถชนะการแข่งขันครั้งนี้ได้กฎระเบียบนั้นมีอยู่อย่างง่ายดายก็คือระบบ เอ ไอ จะทำการประเมินให้คะแนนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถ้าได้เต็มร้อยเมื่อไหร่ก็รับรางวัลไปเลยแถมไอ้ดารัสยังทำคู่มือมาให้ทั้งสองคนเผื่อว่าพวกมึงจะไม่รู้เรื่องสิ่งแรกที่คู่มือบอกนั้นก็คือการ coffee date มันคือการดื่มกาแฟและพูดคุยทำความรู้จักกันเบื้องต้นทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุยทำความรู้จักกันสาวลีอานั้นเป็นสาวออสเตรเลียหลังจาก coffee date กันเสร็จไอ้ดารัสก็บอกให้ลองเช็คคะแนนของทั้งคู่ดูปรากฏว่าคะแนนของทั้งคู่ตอนนี้ได้แค่ยี่สิบเอ็ดเองยังห่างไกลความจริงอีกเยอะจากนั้นทั้งคู่ก็เปิดสมุดดูคำแนะนำต่อไปในสมุดนั้นแนะนำให้ทั้งคู่นั้นร่วมกันทำอาหารทั้งคู่ก็ช่วยกันทำแต่ดูเหมือนจะทุลักทุเลเพราะว่าเกิดมากูไม่เคยทำอาหารกินเองมาก่อนเลยหลังจากร่วมทำอาหารกันเสร็จก็ดูเหมือนคะแนนจะเพิ่มขึ้นไปที่สี่สิบสามแม้อาหารจะแดกไม่ได้แต่คะแนนเพิ่มขึ้นก็ถือว่าโอเคต่อมาจากคำแนะนำทั้งคู่ก็โยกย้ายกันไปแต่งหน้าแต่งตัวสาวลีอาที่เกิดมาไม่เคยทาลิปสติกก็แต่งหน้าออกมาอย่างกับโจ๊กเกอร์ส่วนไอ้หนุ่มลายก็โกนหนวดจนหน้ามันเป็นแผลหลังจากทานดินเนอร์กันอิ่มจนชะพุงแตกทั้งคู่ก็มีโอกาสได้มานอนคุยกันหนุ่มลายก็เล่าถึงความสัมพันธ์ครั้งก่อนว่าเขาจีบสาวอยู่คนหนึ่งอยู่สองเดือนและตกลงที่จะย้ายไปอยู่ร่วมกันเขาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้เธอแต่พอถึงเวลาเธอก็บอกเธอไม่แน่ใจว่าอยากอยู่กับเขาแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือมึงไม่ยอมคืนตังกูนี่สิอีเวนจากนั้นทั้งคู่ก็ถามกันและกันว่ามีอะไรที่เราอยากทำบ้างไหมหนุ่มรายก็บอกว่าเขาคิดถึงการกอดเขาไม่ได้กอดพ่อแม่ตั้งแต่เขาอายุสิบสามลีอาก็บอกว่าเธอก็เหมือนกันแล้วทำไมเราไม่ลองมากอดกันดูล่ะจากนั้นทั้งคู่ก็ลองกอดกันแล้วดูเหมือนว่าเคมีในตัวก็จะทำให้ทั้งคู่นั้นรู้สึกสุขสมอารมณ์หมายหลังจากกอดกันเสร็จพวกเขาก็ลองไปเช็คคะแนนดูเหมือนว่าตอนนี้คะแนนจะพุ่งไปถึงแปดสิบสี่หลังจากค่ำคืนที่สุดแสนจะโรแมนติกแต่พอตื่นเช้ามาทั้งคู่กลับทำตัวไม่ถูกไอ้หนุ่มลายก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นกับความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นและดูเหมือนจะคิดไปไกลแต่ทางด้านสาวลีอาก็ดูเหมือนจะมีปมอะไรบางอย่างในอดีตเธอก็เลยเผยความจริงออกมาว่าแท้จริงแล้วเธอไม่อยากมีความสัมพันธ์และเธอก็ยอมรับกับลายตรงๆว่าที่เธอมาร่วมการแข่งขันนี้ก็เพราะว่าเธอนั้นอยากได้บ้านแต่ขณะที่กำลังพูดคุยอยู่นั้นสาวลีอาก็ลืมไปเลยว่ากูลืมรดน้ำต้นไม้แต่ลายก็บอกไม่ต้องห่วงแล้วผมรดให้แล้วตอนแรกเธอก็ดีใจแล้วก็กอดไอ้ลายแต่พอมาดูต้นไม้กูเละหมดแล้วพอดูเหมือนไอ้หนุ่มลายมันจะให้น้ำมากเกินไปจนต้นไม้มันเน่าสาวลีอาก็โมโหเป็นการใหญ่แล้วก็ด่าไอ้หนุ่มลายเป็นชุดอย่างกูไปทำลูกมึงตายสุดท้ายต่างคนก็ต่างกันแยกย้ายเข้าห้องไอ้หนุ่มลายก็มานั่งสไลด์แอปหาคู่ต่อคืนนั้นทั้งคู่ก็ปรึกษาจิตแพทย์ของพวกเขาและดูเหมือนจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเช้าวันต่อมาลายก็ได้ขอโทษลีอาอีกครั้งที่ไปทำต้นไม้เธอตายและดูเหมือนตอนนี้ลีอาจะให้อภัยเขาแล้วแต่แล้วพอทั้งคู่มาเช็คคะแนนความสัมพันธ์ตอนนี้จากแปดสิบสี่ตกไปเหลือสามสิบสามและขณะที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่ไอ้ดารัสก็ได้เดินทางมาหาทั้งคู่ด้วยตัวของเขาเองและมันก็ได้บอกความจริงกับทั้งคู่ว่าความจริงแล้วดารัสเป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทคอนเนคเตอร์มันอยากทำให้พ่อภูมิใจ ก็เลยคิดโปรแกรมนำร่องการออกเดทแบบเจอหน้าขึ้นมาและทั้งคู่ก็เป็นคู่แรกของบริษัทถ้าไม่ประสบความสำเร็จมีหวังกูโดนไล่ออกแน่ๆดารัสก็เลยคิดแผนให้ทั้งคู่นั้นแต่งงานปลอมๆเพื่อให้เขานั้นรอดพ้นจากการโดนพ่อไล่ออกและสิ่งที่ไลกับลีอาจะได้นั้นก็คือของรางวัลทั้งคู่จึงตอบตกลงตามแผนของไอ้ดารัสต่อมาทั้งคู่ก็ช่วยกัน decorate จัดงานแต่งงานภายในห้องและระหว่างที่ช่วยกันจัดงานอยู่นั่นเองสุดท้ายสาวลีอาก็ได้เผยปมในใจของเธอออกมาว่าทำไมเธอถึงไม่อยากมีความสัมพันธ์เพราะในอดีตเธอเคยมีแฟนหนุ่มคนหนึ่งที่ตอนแรกก็ดูเหมือนจะช่วยเหลือเธอเป็นอย่างดีแต่สุดท้ายก็หักหลังเธอทำให้เธอไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสุดท้ายก็ถึงงานวันแต่งงานโดยมีไอ้ดารัสมาเป็นบาทหลวงและจิตแพทย์ของทั้งคู่มาเป็นสักขีพยานแต่สุดท้ายขณะที่ทั้งคู่กำลังจะกล่าวคำปฏิญาณสาวลีอาก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาแล้วก็ลงเอยด้วยการที่ทั้งคู่ทะเลาะกันอีกครั้งสุดท้ายดารัสก็ทนไม่ไหวบอกมึงไม่แต่งกูก็ไม่เอาพวกมึงแล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกสั่งให้เก็บข้าวของแล้วก็ส่งตัวกลับกระสวยไปอยู่ห้องรูหนูของพวกเขาเหมือนเดิมทั้งคู่ก็กลับมาใช้ชีวิตสังกตายอย่างเช่นเคยไอ้หนุ่มลายก็สไลด์แอปหาคู่แต่ก็ยังคงคิดถึงลีอาอยู่นิดนึงส่วนลีอาก็คิดถึงรสชาติอาหารฝีมือของไอ้หนุ่มลายแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ตัดสินใจก้าวข้ามปมในใจของพวกเขาหนุ่มลายหันมาใช้เวลาให้เป็นประโยชน์โดยการฝึกทำอาหารให้อร่อยมากขึ้นส่วนลีอาก็คิดที่จะก้าวออกนอก comfort zone แล้วก็เริ่มสมัครหางานใหม่และดูเหมือนการที่ทั้งคู่ก้าวข้ามอดีตของตัวเองมาได้จะทำให้เกิดเรื่องดีๆขึ้นกับชีวิตบริษัทเก่าของลีอาเห็นว่าเธอกำลังจะลาออกและหางานใหม่หัวหน้าเธอก็เลยพยายามจะรั้งเธอไว้แล้วก็เสนอที่จะเลื่อนตำแหน่งให้กับเธอพร้อมกับสวัสดิการที่มาพร้อมกับบ้านหลังใหญ่ทำให้ลีอาดีใจที่ในที่สุดเธอก็จะมีบ้านเป็นของตัวเองส่วนในหนุ่มลายก็ได้คุยกับสาวคนหนึ่งแล้วคำพูดของเธอก็ได้เตือนสติเขาว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ตรงหน้าอย่าปล่อยให้มันเสียโอกาสไปก็แล้วกันหนุ่มลายจึงตัดสินใจที่จะสั่งต้นไม้ส่งไปให้สาวลีอาอีกครั้งเพื่อเป็นการขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอใหม่แต่ยังไม่ทันไรเลยดูเหมือนตอนนั้นลีอาก็จะหัวใจตรงกันกับเขาเธอนั่งกระสวยมาที่บ้านของไอ้หนุ่มลายและบอกข่าวดีว่าตอนนี้เธอได้เลื่อนตำแหน่งและเธออยากจะมีหนุ่มลายอยู่ในชีวิตสุดท้ายลีอาก็ได้เห็นของขวัญที่หนุ่มลายนั้นส่งมาให้เธอก็รู้สึกขอบคุณและสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้กอดกันอีกครั้งและดูเหมือนคราวนี้ชีวิตคู่ของทั้งคู่ก็จะเริ่มต้นขึ้นจริงๆสักทีและหนังเรื่อง Future Date ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเดทในโลกอนาคตที่ดูเหมือนก็จะไม่ไกลเกินจริงสักเท่าไหร่อีกทั้งสภาพอากาศที่เราเห็นในหนังก็ดูเหมือนจะเลวร้ายใกล้เคียงขึ้นไปทุกทียังไงก็อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อที่ในอนาคตพวกเราจะไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวถูกขังอยู่ในห้องเพราะอากาศเป็นพิษแบบนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Future Date ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดแปด คะแนนสุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ภูมิสันโตมิโหสาเก่า ดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการาเมตายตาสักเบเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา